ประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงนี้ คือกระแสข่าวที่โยงไปถึงพล อ.อ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับแผนหลังฉาก หรือแผนหลบเลี่ยงการตรวจสอบ ตามที่สื่อสังคมออนไลน์บางส่วนได้กล่าวอ้าง แม้ข่าวลักษณะนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่การเมืองอยู่ในสภาวะตึงเครียด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบนี้ดูเหมือนจะได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของบุคคลที่เคยอยู่ในอำนาจมานานหลายปี และยังคงเป็นบุคคลทางการเมืองที่ผู้คนจับตามอง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือยังไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ยืนยันว่ามีแผนหลบหนีตามที่ถูกกล่าวถึงแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลาย แต่หลายฝ่ายก็ย้ำว่าภาพรวมของสถานการณ์ควรถูกประเมินอย่างเป็นกลาง เนื่องจากข่าวลักษณะนี้สามารถถูกปล่อยเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองได้เช่นกัน เมื่อกระแสเริ่มแรงขึ้นมีหลายกลุ่มเรียกร้องให้พล อ.อ่าง ประยุทธ์ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเพื่อคลายความสงสัยและลดการตีความเกินจริง บางฝ่ายมองว่าการชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยลดความตึงเครียดในสังคม และป้องกันไม่ให้ข่าวลือแพร่กระจายกลายเป็นประเด็นใหญ่แบบไม่จำเป็น ขณะเดียวกันยังมีเสียงสนับสนุนที่ยืนยันว่าสิ่งที่ถูกกล่าวอ้างอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมการเมือง ที่เกิดขึ้นเป็นปกติในช่วงเวลาที่อ่อนไหวเช่นนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพล อ.อ่าง ประยุทธ์มักเลือกใช้วิธีนิ่งเงียบก่อนแล้วค่อยตอบคำถามในจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งเป็นสไตล์ที่เขาใช้มาตั้งแต่ดำรงตำแหน่งนายก ไปจนถึงช่วงหลังวางมือจากตำแหน่ง การชี้แจงในประเด็นนี้จึงอาจเป็นจุดเปลี่ยน เพราะสังคมกำลังจับตาดูว่าเขาจะเลือกตอบสนองอย่างไรต่อแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น สำหรับความกังวลของประชาชนสิ่งที่เห็นได้ชัดคือผู้คนต้องการความโปร่งใส เนื่องจากในยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายรวดเร็ว ทุกประเด็นสามารถขยายใหญ่จนเกินความจริงได้ง่าย การแสดงท่าทีที่ชัดเจนจากผู้เกี่ยวข้องจะช่วยยุติการคาดเดาที่ไม่จำเป็น และทำให้สังคมกลับมาสนใจข้อมูลที่ตรวจสอบได้มากกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้าง นักวิเคราะห์การเมืองจำนวนหนึ่งมองว่าการเรียกร้องคำชี้แจงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นผลมาจากความคาดหวังที่สังคมไทยมีต่อผู้นำ หรืออดีตผู้นำซึ่งต้องการเห็นความรับผิดชอบต่อประเด็นที่อาจกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศ แม้พล อ.อ่าง ประยุทธ์จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งแล้วแต่บทบาทและชื่อเสียงของเขายังมีน้ำหนักในบริบทการเมืองไทย การออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาอาจเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ทั้งผู้สนับสนุนผู้วิจารณ์และผู้ที่ต้องการเพียงความชัดเจน ในอีกมุมหนึ่งการที่ข่าวลือเกี่ยวกับแผนหลบหนีถูกหยิบยกขึ้นมาอาจสะท้อนถึงการแข่งขันของกลุ่มการเมืองที่กำลังพยายามช่วงชิงกระแสในช่วงเปลี่ยนผ่าน หากมองในแง่นี้ประเด็นดังกล่าวอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์การต่อสู้เชิงภาพลักษณ์ มากกว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่มีมูลความจริง การรักษาความสงบและหลักฐานที่ตรวจสอบได้จึงเป็นหัวใจสำคัญขององค์การติดตามข่าวประเภทนี้ ในระยะสั้นสิ่งที่สังคมคาดหวังคือความชัดเจนจากตัวพล ออ่าง ประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นการแถลงการตอบคำถามหรือการออกมาพูดผ่านช่องทางใดก็ตาม เพราะคำพูดจากเจ้าตัวจะเป็นปัจจัยที่ช่วยลดความสับสนได้ดีที่สุด หากเขาเลือกพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจและให้ข้อมูลตรงไปตรงมา ก็อาจช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายเร็วขึ้น และเปิดโอกาสให้เขาฟื้นความเชื่อมั่นจากผู้ที่ลังเลอยู่ ในระยะยาวเหตุการณ์นี้อาจกลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญอีกครั้งขององค์การเมืองไทย ว่าการจัดการข่าวลือและแรงกดดันต่อบุคคลสำคัญควรทำอย่างไรให้สร้างผลประโยชน์ต่อประเทศและไม่ทำลายความน่าเชื่อถือของใครโดยไม่จำเป็น ในสังคมที่ข้อมูลจำนวนมากไหลเวียนพร้อมถูกบิดเบี้ยวได้ง่าย ความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งนักการเมือง สื่อและประชาชนจึงมีบทบาทสำคัญกว่าที่เคย ท้ายที่สุดประเด็น แผนหลังฉาก จะเป็นจริงหรือไม่อาจไม่ได้สำคัญเท่ากับความโปร่งใสและการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาที่สังคมกำลังรอคอย การตอบสนองของพล ออ่าง ประยุทธ์ในช่วงนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางว่ากระแสข่าวว่าจะจบลงอย่างสร้างสรรค์ หรือจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่กว่าเดิม